พิกาชูใช้ไฟฟ้าแสนโวลต์ พิกาชูใช้ไฟฟ้าแสนโวลต์ พิกาชูใช้ไฟฟ้าแสนโวลต์
เอาละครับครับต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านกันด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับผมคุณมอนที่เราชื่อว่าจิราวัฒน์นะครับ ตอนนี้ ผมก็จะมา แนะนำเซิร์ฟใหม่ครับ อ่า ผมจะมาเซิร์ฟผมจะมาแนะนำเซิร์ฟใหม่ครับกันนะครับ เป็นเซิร์ฟเบสบอลหรือว่าบนเตียงกันนะครับ มาเลยกันแล้ว ไปเลยครับ อ๋อ แป๊บนึงนะ ทำไมเสียงผมแปลกๆก็เลย ผมไม่สบายนะครับ สองเซิร์ฟเอ้ยเซิร์ฟเดียวนะ อ่ะ อันนี้ไม่ต้องพิมพ์ตามผมก็ได้ฮะ อันเนี้ยต้องพิมพ์ตามหมดเลยนะฮะ แล้ววะเดี๋ยว ลืม อ่ะประมาณนี้เลยฮะ แอดเซิร์ฟเวอร์ เข้าไปเลย เออมันก็จะเข้าได้ ก็จะมาสอนล็อกอิน ล็อกอิน ล็อกอินนะ เขียน ทับ ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็ R E G I S T E R อันนี้ก็รหัสบลแล้วคุณก็แล้วแต่นะ แล้วก็มาต่อกัน โอเคครับ ความจริงก็ไม่ต้องล็อกอินก็ได้ แล้วแต่คนนะ กระจู ไฟป๊อปแต่ว้าวว้าว เนี่ยถ้ามันเป็นสีแดงข้างล่างก็คือยังเข้าไม่ได้ฮะ ถ้ามันเป็นสีเขียว เอ้ยคนไร้ชื่อตบ ตบคนไร้ชื่อสีเขียวได้นะ แดงก็ได้ ตบ คนที่เป็นรายชื่อสีอะตบได้นะ ไอเหลือง ดีดี เราไม่มีอะไรทำแล้วก็มาไล่ตบคนก็ได้นะ ตบถามว่าจะตายไหมเดี๋ยวก็ต้องตายอะ ตบสลัดไม่รู้อย่างนี้ก็ต้องตาย เราตัดคลิปตอนเขาเสิร์ฟได้เลยนะครับ แล้วก็มาต่อกันเลยนะครับ อ่าผมเข้าเสิร์ฟได้แล้ว โยโย่ ผมอยู่สีอะไร ผมก็อยู่สีฟ้า สีฟ้าแห่งความล่มเฮ้ยไม่ใช่ ถ้าเน็ตไม่ดีก็ ถุยนะฮะ ไม่ดีก็บอกเลย จะเป็นอะไรบ้างไม่ดี โอเครู้แล้ว อ้าวบังอีกแล้ว เอิดอกอ่า จะเริ่มเกมหนึ่งศูนย์เริ่มแล้ว เอ้ยเพื่อนขอบ้างโอเค แล้วก็ไม่ต้องไปคุมเตียงแม่งนะ แลกบอก ให้ได้เยอะที่สุด ไอ้เวยเลย ต่อ ต่อแล้วต่อไปกลางผม เอ๊ะ เจ็บ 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 อ้า คิดแตกครับ ใครแม่งชอบเลอะอัดหน้า เข้าไปบวกกันกลางเลยอะ เราไม่กลัวครับ ว้าว เพื่อน เฮ้ยล้มแล้วไอ้ควาย เอ้ย ไม่เคยจะป้องกันกันเลย เบา แม่เงียบๆหน่อย กำลังอัดคลิปอะเจอ
อ่ะทำไมอ่ะ
เออเอ้ย
อ่ะมึงเยี่ยวอีกแล้วเนี่ย
อายท่านผู้ชมเขา หนูไม่ได้เยี่ยว เฮ้ย ตบ ตก ผมก็บอกคำเดียวซุปเปอร์โหด ก็อย่าลืมคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อน ก็อย่าลืม กดติดตาม กดติดตามใครกับกำลังใจทางคลิปต่อๆไป
อืมเปิดหนัง
ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
เปิดหนัง